ตอนสงครามหมื่นขา แม้ร่างกายของอัศวินทุกคนจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี แต่มีเชื้อไวรัสตัวหนึ่ง ชื่อว่าไวรัส HIV มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ มีปุ่มรอบตัว เป็นไวรัสที่ฉลาด สามารถทำลายเหล่าทหารเม็ดเลือดขาวของอัศวินได้
ฮ่าฮ่าฮ่า ใครจะเก่งไปกว่าพวกเรานั้นไม่มีหรอก
ใช่ แค่เราเข้าไปเกาะ และอาศัยเม็ดเลือดขาว ก็สามารถขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนให้มากขึ้น
และที่สำคัญสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างรวดเร็วเจ้าพวกทหารนางโง่จำพวกเราไม่ได้สับสนงงละสิ
โอ้ยช่วยด้วย HIV มันเกาะฉัน
โอ๊ย ฉันก็โดนมันเกาะ ช่วยฉันด้วย ฉันสู้มันไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอฉันจัดการกับเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วฉันจะไปช่วยเธอ
แปลงร่างบอกแล้วไง ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างรวดเร็ว
งงละสิสมน้ำหน้า นี่แน่ นี่แน่ เจอข้าบ้างแล้วกัน นี่แน่
โอ๊ยนี่จะสู้เหรอ?